ประเด็นต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราย้ายไปดูสถานการณ์ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้ค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ไชยยงค์มณีรุ่งสกุล หัวหน้าศูนย์ข่าวเดลินิวส์ภาคใต้ตอนล่างค่ะ สวัสดีค่ะพี่ไชยยงค์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเก่งน้องสตังค์ครับพี่ไชยยงค์อยู่ในสายแล้วครับ
ค่ะ พี่ไชยยงค์คะเห็นว่าเกิดเหตุตำรวจถูกคนร้ายยิงเสียชีวิต แล้วก็มีการจุดไฟเผารถเก๋งค่ะ ที่อำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาส เรื่องนี้สรุปที่มาที่ไปเป็นยังไงคะ
ครับก็ความรุนแรงกลับมาอีกแล้วครับหลังจากที่พ้นเทศกาลฮารีรายอมาได้ไม่กี่วันนะครับ เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเมื่อตอน ตอนเย็นของเมื่อวานนะครับ ร้อยตำรวจโทฮินมีอนุศาสตร์บุตรร้อยเวรสภ.สุไหปาดีครับรับแจ้งเหตุจากนาย สุกรียาการิยานะครับผู้ใหญ่บ้าน บ้านโผลงหมู่ห้าตำบลโต๊ะเด็งอำเภอสุไหปาดีครับว่ามีเหตุ ไฟไหม้รถยนต์บนถนนบาตูบือแตนะครับ ระหว่างอำเภอสุไหปาดีกับอำเภอสุไหโกลก จึงแจ้งให้ทราบนะครับหลังรับแจ้งครับร้อยเวรพร้อมด้วยพันตำรวจเอกมะตาฮามูนะผู้กำกับสภ.สุไหปาดีและชุดกู้ภัยนะครับก็รุดไปที่เกิดเหตุทำการฉีดน้ำดับไฟนะครับนำรถดับเพลิงไปด้วยครับฉีดน้ำดับไฟประมาณสิบนาทีหลังจากไฟดับครับก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่านอกจากรถเก๋งคันดังกล่าวนะครับจะถูกไฟไหม้แล้วนะครับห่างไปประมาณยี่สิบเมตรครับ พบศพของร้อยตำรวจเอกอมฤตอัม อัปปะมะกานะครับรองสารวัตรสอบสวนสภ.ไม่ใช่สภ.ครับรองสารวัตรสอบสวนครับพจวนราธิวาสนะครับถูกยิงตามร่างกายหลายนัดเสียชีวิตนะครับหลังจากนั้นก็ได้ปิดบริเวณที่เกิดเหตุถนนสายดังกล่าวนะครับ พร้อมทั้ง นำแจ้งให้กับกำลัง จากข้างนอกเข้ามาสนับสนุนนะครับเพื่อที่จะทำการเคลื่อนย้ายศพนะครับและก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุว่า ยังจะมีระเบิดแสวงเครื่องหลงเหลืออยู่หรือไม่นะครับ โดยมีการเคลื่อนย้ายศพนะครับของผู้เสียชีวิตไปยังโรงพยาบาลสุไหปาดีครับขณะที่ทำการเคลื่อนย้ายศพตามยุทธวิธีปรากฏว่านะครับมีรถของประชาชนหลุดเข้ามาอยู่ในขบวนรถของเจ้าหน้าที่หนึ่งคัน
อืม ครับ
ขณะที่วิ่งออกไปจากที่เกิดเหตุ เพียงไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรครับก็มีระเบิดแสวงเครื่องที่คนร้ายนะครับใช้ระเบิดแสวงเครื่องบรรจุในถังแก๊สปิกนิกนะครับลากสายเข้าไปในสวนยางริมทางพร้อมกับจุดระเบิดขึ้นก็เลยทำให้ รถเนี่ยครับถูกระเบิดนะครับเสีย เสียหายอีกสองคันนะครับมีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บหนึ่งรายและก็มีชาวบ้านบาดเจ็บอีกหนึ่งรายนะครับนำส่งโรงพยาบาลพร้อมกับศพของผู้ที่เสียชีวิตครับนะครับหลังจากนั้นก็ปิด บริเวณเกิดเหตุไว้แต่ไม่กล้าที่จะทำการ ตรวจค้นหรือหาหลักฐานเพิ่มเติมต้องรอจนกระทั่งเช้าของวันนี้ครับนะครับชุดเก็บกู้ระเบิดและชุดพิสูจน์หลักฐานรวมทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายอื่นๆครับก็รุดเข้าไปยังที่เกิดเหตุนะครับเพื่อที่จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดและก็ตรวจสอบ เก็บหลักฐานต่างๆที่เป็นพยานวัตถุในพื้นที่ครับซึ่งขณะนี้ครับชุดที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุครับยังไม่ได้รายงานรายละเอียดว่าในพื้นที่นะครับพบปลอกกระสุนหรือว่าพบ สิ่งของอื่นใดที่เป็นพยานวัตถุหรือไม่นะครับเพียงแต่สันนิษฐานว่าขณะที่ร้อยตำรวจเอกนะครับอมฤตขับรถนะครับออกจากสวนทุเรียนนะครับซึ่ง เป็นของตนเองในพื้นที่ครับมาถึงบริเวณดังกล่าวเชื่อว่าคงจะมีการ ใช้อาวุธปืนยิงและก็ร้อยตำรวจเอกอมฤตเนี่ยครับเปิดประตูรถเพื่อวิ่งหนีแต่ปรากฏว่าถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตหลังจากที่ยิงเสียชีวิตแล้วนะครับ ก็ได้ทำการจุดไฟเผารถนะครับและก็จากการสอบ ภรรยาของผู้เสียชีวิตนะครับซึ่งมีอยู่สองคนนะครับเป็นไทยพุทธหนึ่งคนและเป็นมุสลิมหนึ่งคนนะครับก็ทราบว่าสิ่งของที่สูญหายไปก็คือมีอาวุธปืนสั้นซิกซาวเออร์ พี สามหกห้าหนึ่งกระบอกโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Oppo หนึ่งเครื่องและก็กระเป๋าสะพายอีกหนึ่งหนึ่งกระเป๋านะครับหนึ่งลูกซึ่งเป็นของผู้เสียชีวิตที่ถูกคนร้ายหยิบไปด้วยนะครับสำหรับผู้เสียชีวิตนะครับเป็นไทยพุทธนะครับแต่มาได้ภรรยา คนที่สองนะครับเป็น คนในพื้นที่ซึ่งนับถือศาสนาอิสลามครับและก็สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับระหว่างที่นำศพไปชันสูตรที่ โรงพยาบาลสุไหงโกลกนะครับก็มีเหตุที่ทำให้มีการแย่งศพเกิดขึ้นระหว่างพ่อแม่ของผู้เสียชีวิตนะครับและภรรยาที่เป็นไทยพุทธกับภรรยาและก็ญาติของภรรยาที่เป็น
อืม อืม
ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามครับขณะนี้ตำรวจยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าจะมอบศพให้กับผู้ใดนำไป ประกอบพิธีทางศาสนาครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เกิดการสูญเสียขึ้นแล้วครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับ
ครับพี่ไชยยงค์ช่วยวิเคราะห์หน่อยครับสังหารร้อยตำรวจเอกจุดไฟเผา วางระเบิดซ้ำอันนี้มันคือลายเซ็นของ บี อาร์ เอ็น หรือเปล่าครับ
อ่าใช่ครับนะเรื่องทั้งหมดนะครับมันไม่ใช่เรื่องของความแค้นส่วนตัวหรือว่าเรื่องของอ่าการมีคู่อริส่วนตัวครับเพราะว่าลักษณะของการก่อเหตุนะครับก็คือก่อเหตุขณะที่คนตายนะครับไปดูสวนทุเรียน ขับรถออกจากสวนทุเรียนเพื่อจะกลับบ้านนะครับคนตายนะครับผู้เสียชีวิตนะครับร้อยตำรวจเอกอมฤตนะครับมีบ้านพักอยู่ที่ตำบลปาเสมัดอำเภอสวยโกลกนะครับ แต่มาได้ภรรยานะครับที่เป็น ผู้นับถือศาสนาอิสลามครับในพื้นที่ของตำบลโต้เดงก็เลยมาซื้อสวนทุเรียนให้กับภรรยานะครับถ้าว่างจากงานประจำเมื่อไหร่ก็จะเข้าไปดูสวนทุเรียนนะครับที่ปลูกเองนะครับร้อยตำรวจเอกอมฤตนะครับเป็นคนที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดเลยครับนะอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับ ไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับแต่ย้ายมารับราชการอยู่ในพื้นที่นานแล้วมีภรรยาเป็นคนไทยพุทธหนึ่งคนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการในการติดตามนะครับและก็ ในการก่อเหตุนะครับไม่ใช่ฝีมือของชาวบ้านนะครับแต่เป็นฝีมือของคนที่เป็นขบวนการของขบวนการ บี อาร์ เอ็น แน่นอนครับเพราะหนึ่งหลังจากที่ยิงเสียชีวิตมีการจุดไฟเผารถหลังจากนั้นก็มีการวางระเบิดแสวงเครื่องนะครับโดย บรรจุดินระเบิดในถังแก๊สปิกนิกนะครับแล้วก็ลากสายเข้าไปเพื่อรอกดระเบิดเพราะรู้ว่าหลังจากเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่จะต้องนำศพของผู้เสียชีวิตออกจากพื้นที่เกิดเหตุนะครับแม้เจ้าหน้าที่เนี่ยครับจะจัด จะมีระบบในการเคลื่อนศพแล้วนะครับในการเคลื่อนศพตามยุทธวิธีแล้วก็ยังถูกระเบิดครับก็นั่นคือหวังที่จะก่อเหตุซ้ำซ้อนนะครับให้เจ้าหน้าที่ที่เข้ามาเอาศพออกไปเนี่ยครับได้รับบาดเจ็บหรือหรือเสียชีวิตด้วยนะครับเพราะนั้นนะครับลักษณะวิธีการทั้งหมดครับคือกองกำลังติดอาวุธของขบวนการ บี อาร์ เอ็น ที่ผ่านการฝึกมาแล้วนะครับคงจะไม่ต้องสงสัยว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับเป็นเรื่องของ
อืม
ขบวนการ บี อาร์ เอ็น อย่างแน่นอนครับน้องเก่งน้องสตังค์ครับ
ครับ ก็สังหารตำรวจเผารถทำลายหลักฐานวางระเบิดซ้ำอันนี้ก็คือลายเซ็นของ บี อาร์ เอ็น แน่นอนในการก่อเหตุนะครับพี่ไชยยงค์แต่ว่าไอ้แนวทางในการติดตามล่าตัวคนร้ายเอ่อน่าหนักใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็เข้าใจว่าหลังจากนี้นะครับก็คงจะรวบรวมวัตถุพยานนะครับเพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยคงไม่มีพยานที่เป็น ประจักษ์พยานที่เห็นเหตุการณ์ก็ไม่มีครับก็คงจะหา ดี เอ็น เอ หรืออะไรต่างๆนะครับจากวัตถุพยานที่หลงเหลืออยู่นะครับเช่นปลอกกระสุนปืนและจุดที่คนร้ายเข้าไปซุ่มเพราะว่าชุดที่เก็บกู้ระเบิดนะครับเพิ่งจะเข้าไปในวันนี้ขณะนี้ยังอยู่ในที่เกิดเหตุครับเพราะเมื่อคืนชุดเก็บกู้ระเบิดชุดพิสูจน์หลักฐานไม่กล้าเข้าไปครับเพราะเกรงว่าจะถูกลอบจะยิงหรือว่าจะมีระเบิดอีกอีกจำนวนหนึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุครับก็หลังจากนี้ครับก็คงใช้วัตถุพยานนะครับในการหาหลักฐานนะครับแล้วก็อาจจะเชื่อมโยงไปยัง กลุ่มที่เคยก่อเหตุอยู่ในพื้นที่แล้วก็ได้นะครับ ซึ่งครับก็จะทำให้เห็นว่านะครับเหตุการณ์เนี่ยสงบแค่ สองสาม วันเองในช่วงของ หลังจากเทศกาลฮารีรายอแล้วซึ่งเหตุการณ์ที่สงบเนี่ยครับที่ผ่านมา สองสาม วันเนี่ยครับก็ บีอาร์เอ็น ต้องการที่จะให้นะครับผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามครับ สามารถเดินทางเข้าไป ทำความสะอาดสุสานนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าวันรายอแนนะครับซึ่งทุกๆครอบครัวก็จะไปทำความสะอาดสุสานของบรรพบุรุษนะครับและก็ทำบุญแบบลักษณะของคนไทยนะครับก็คือทำบุญให้กับผู้ล่วงลับนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีรายงานด้วยครับว่าศพหลายๆศพที่เรานะครับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับได้ทำการวิสามัญนะครับก็มีการ มีเอาธงของ บีอาร์เอ็น ไปปักบนหลุมศพด้วยครับเพื่อที่จะระลึกถึงผู้ตายนะครับผู้เสียชีวิตที่มาจาก
อืม
การปะทะหรือว่าการปิดล้อมของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับตรงนี้ครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่กรมนภาคสี่ครับมีการติดตามความเคลื่อนไหวอยู่นะครับ
ค่ะ พี่ไชยยงคะอีกประเด็นหนึ่งค่ะ เห็นว่าศาลนราธิวาสมีการพิพากษาจำคุกจำเลย สี่ ปี ห้า เดือน สิบ วัน อันนี้เป็นคดีอะไรคะ
คดีนี้นะครับ เกิดจากเมื่อปีที่แล้วนะครับถ้าถ้าน้องเจ๋งน้องสตางค์จำได้นะครับก็จะมีเหตุร้ายที่รถของบริษัท ผลิตน้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่งนะครับนะครับบริษัทโค้กเนี่ยครับหาดทิพย์นี่แหละครับ
อืมอ่ะจำได้ ครับ
ถูกคนร้ายปล้นไปนะครับ เพื่อที่จะเอาไปประกอบคาร์บอมนะครับแต่ขณะที่ปล้นไปอะครับยังไม่ได้ทันเอารถเนี่ยครับไปประกอบเป็นคาร์บอมนะครับก็ถูกเจ้าหน้าที่ ติดตามนะครับจนสามารถที่จะจับกุมได้รถคืนมาและก็หลังจากได้รถคืนมาแล้วจากการสืบสวนสอบสวนนะครับก็สามารถที่จะรู้ว่าคนร้ายทั้งหมดมีจำนวนกี่คนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ติดตามจับกุมมาได้จำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการ ทำสำนวนส่งฟ้องนะครับและก็ ศาลก็พิพากษาตามคำฟ้องนะครับว่ามีความผิดจริงก็มีการพิพากษาจำคุกนะครับคนละสี่ปีหรือสี่หรือสี่ปีกว่านะครับแต่ละคนนะครับ ก็ถือว่า เจ้าหน้าที่สามารถรวบรวมหลักฐานและจับกุมคนร้ายได้ในคดีนี้นะครับโดยใช้เวลาในการจับกุมและในการตัดสินคดีครับ เพียงประมาณหนึ่งปีนะครับซึ่งถือว่า เป็นเรื่องที่ ทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตรงตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญนะครับในการที่จะ แก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเพราะนะครับสามารถที่จะจับกุมคนก่อเหตุได้นะครับแม้จะป้องกันเหตุไม่ได้แต่ก็ยังสามารถที่จะจับกุมผู้ที่ก่อเหตุแล้วก็นำมาลงโทษได้ครับนะครับประเด็นนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนและในการจับกุมครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับ
ค่ะ ค่ะ พี่ไชยยงคะอีกหนึ่งประเด็นที่จะชวนคุยเห็นว่าที่นราธิวาสมีการจับวัยรุ่นชายหญิงไปมั่วสุมปาร์ตี้ยาเสพติดค่ะ แต่ว่าที่น่าตกใจคือเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมผู้ต้องหาได้ถึง หกสิบสี่ คน พี่ไชยยงคะสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่มันน่าเป็นห่วงมากแค่ไหนคะตอนนี้
สถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้น่าเป็นห่วงครับโดยเฉพาะวัยรุ่นนะครับซึ่ง เป็นวัยรุ่นที่ไม่ได้สนใจในเรื่องศาสนานะครับเพราะว่าถ้าเขาเคร่งในเรื่องศาสนาครับเขาจะต้องรู้ว่าศาสนาอิสลามนะครับเขาเนี่ยครับห้ามในการที่จะเสพยาเสพติดห้ามในการที่จะดื่มสุรานะครับแต่ปรากฏว่าวัยรุ่นส่วนหนึ่งในพื้นที่นะครับของสามจังหวัดนราธิวาสนะครับจะมีการติดยาเสพติดเป็นจำนวนมากและก็จะมั่วสุมกันโดยมีการเช่ารีสอร์ทนะครับรีสอร์ทในพื้นที่ของสามจังหวัดนะครับถูกสร้างขึ้นมามากมายครับเพื่อใช้ในการที่จะให้กลุ่มของวัยรุ่นวัยรุ่นทั้งหมดนะครับมามั่วสุมกันเพื่อเสพยาเสพติดครับอย่างเหตุการณ์นี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสครับร้อยว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมนะครับก็ได้สั่งการให้นายอำเภอสุไหงโกลกนะครับสนธิกำลังกับชุดของอาสารักษาดินแดนนะครับชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครอง
อืม
กองร้อยสอสอสุไหงโกลกนะครับ เข้าตรวจสอบและก็ตรวจค้นรีสอร์ทนะครับชื่อว่ากอล์ฟวิวนะครับตั้งอยู่ในตำบลสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกนะครับก็พบว่ารีสอร์ทสี่หลังนะครับมีการเช่าจากวัยรุ่นนะครับและก็มีการจัดปาร์ตี้ยาอีนะครับ ปาร์ตี้ยาเสพติดนะครับ จึงทำการเข้าปิดล้อมและควบคุมนะครับสามารถจับกุมชายหญิงวัยรุ่นนะครับมีการเปิดเพลงเสียงดังกำลังเต้นรำกันอยู่และอยู่ในการมึนเมาครับ เบื้องต้นก็พบยาเสพติดของกลางครับยาเคตามีนจำนวน สามสิบเอ็ดจุดสาม กรัมนะครับเครื่องสูบบุหรี่ไฟฟ้าจำนวนหนึ่งนะครับควบคุมผู้ต้องหาทั้งชายหญิงได้หกสิบสี่รายครับทำการนำมาตรวจสารยาเสพติดนะครับเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับเพราะนั้นนะครับเรื่องของยาเสพติดนะครับยังเป็นเรื่องสำคัญนะครับนอกจากจะมีการปาร์ตี้กันในพื้นที่สามจังหวัดแล้วครับยังมีการรวมกลุ่มกันและก็ขับรถเดินทางมายังพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่นะครับจังหวัดสงขลาและก็เช่ารีสอร์ทเช่าโรงแรมในลักษณะนี้ครับเพื่อทำการที่จะปาร์ตี้ยาเสพติดกันเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่นะครับน่าวิตกมากสำหรับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะบุคคลที่เป็นวัยรุ่นชายหญิงที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับแต่หันมาเป็นทาสของยาเสพติดนะครับแล้วก็มีการซื้อขายมีการจำหน่ายนะครับมีการตั้งตัวเป็นเอเย่นต์นะครับ และก็มีการจัดปาร์ตี้เป็นชุดๆนะครับเรื่องนี้ครับก็ถือเป็นเรื่องที่ หน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับทุกพื้นที่จะต้องให้ความสำคัญครับ
ครับพี่ไชยยงค์เท่ากับว่าไอ้รูปแบบการจัดงานเนี่ยไอ้คนจัดงานมันจะไปเช่าสถานที่เพื่อรองรับคนจำนวนมากๆแต่ว่าประเด็นก็คือว่า อย่างเคสเนี้ยผู้ต้องหาหกสิบสี่คนความหมายคือว่าเขาจะชวนกันผ่านทางสื่อโซเชียลเหรอครับแล้วก็มารวมตัวกัน
ใช่ครับเขาจะติดต่อกันทางสื่อสื่อโซเชียลทางโทรศัพท์ครับเพื่อมารวมตัวกันครับเขาจะมีก๊วนครับเป็นก๊วนเป็นก๊วนนะครับในแต่ละอำเภอแต่ละตำบลเนี่ยนะครับเพื่อที่จะมามั่วสุม มามั่วสุม มามาสนุกกันนะครับโดยมียาเสพติดนะครับเป็น เป็นตัวที่ ที่ใช้นะครับในการที่จะมาจัดปาร์ตี้กันนะครับเป็นอย่างนี้มาตลอดครับวันนี้สังคมในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับมีวัยรุ่นชายหญิงที่นับถือศาสนาอิสลามแต่ไม่อยู่ในแนวทางศาสนาค่อนข้างมากขึ้นครับ
อืม เอาเราก็เข้าใจผิดนะตังคือวันนี้ช่วงบ่ายนายกเขาจะไปเผายาเสพติดที่จับได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปไปมาๆเรานึกว่ายาเสพติดมันจะลดน้อยถอยลงไปไปมาๆมันมันไม่ลดลงเหรอครับพี่ไชยยงค์หลังจากนายกประกาศสงครามยาเสพติดครับ
ยาเสพติดไม่ลดลงเลยครับนะครับที่จับได้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับแต่ส่วนใหญ่อะครับจับไม่ได้มันก็ยังทะลักเข้ามาปัญหาของยาเสพติดครับ ความต้องการเยอะครับจับได้เท่าไหร่ผลิตเพิ่มเท่านั้นนะครับและบุคคลที่เข้าไปสู่ขบวนการยาเสพติดนะครับในระยะหลังนะครับก็จะเป็นคนที่จบการศึกษามาและก็คนที่ไม่มีงานทำแต่จบการศึกษามาระดับปริญญานะครับเมื่อไม่มีงานทำนะครับก็ถูกชักจูงเข้าสู่ขบวนการในการค้ายาเสพติดครับ
อืม
คนที่ค้ายาเสพติดมีความรู้มากขึ้นทุกวันครับก็เลยทำให้เขามีช่องทางในการที่จะ คิดค้นวิธีการในการที่จะไม่ให้ถูกจับกุมครับอย่างเมื่อสองวันก่อนนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับก็สามารถจับกุมนะครับยาเสพติดได้จำนวนหนึ่งนะครับ ที่ส่งทางไปรษณีย์นะครับเข้ามาเพื่อจำหน่ายในพื้นที่นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้เหมือนกันครับนะฮะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของ จังหวัดปัตตานีก็สามารถที่จะจับกุมได้อีกจำนวนหนึ่งครับ
ค่ะ พี่ไชยยงคะ ประเด็นสุดท้ายค่ะ เรื่องเล่าสภากาแฟวันนี้เขาคุยอะไรกันคะ
เรื่องเล่าสภากาแฟวันนี้นะครับมีเรื่องการเมืองกับเรื่องปากท้องครับนะครับ เรื่องปากท้องก่อนนะครับเรื่องปากท้องนะครับเรื่องสำคัญครับ ในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาครับราคายางพาราครับลดลงแล้วนะครับกิโลกรัมละสิบกว่าบาทนะครับเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่น่าวิตกกังวลของชาวสวนยางพาราเป็นอย่างยิ่งครับ เขา มีการ พูดคุยกันในสภากาแฟว่านะครับราคายางพาราที่เคยขึ้นไปถึงกิโลกรัมละแปดสิบบาทครับอยู่ๆครับมันตกฮวบลงมาเลยครับนะครับทั้งที่ในช่วงนี้ครับ เป็นในช่วงของการหยุดกรีดยางนะครับ ผลผลิตของสวนยางมีน้อยมากแต่ทำไมราคายางพารานะครับถึงตกลง สิบสองบาทต่อกิโลกรัมครับที่มันหายไปนะครับก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ มีการวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความวิตกกังวลนะครับเพราะเดือนหน้านะครับชาวสวนทั้งหมดเนี่ยครับก็จะกรีดยางได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ามีผลผลิตออกมามากขึ้นกว่านี้ครับเขาก็กลัวว่านะครับ ราคายางเนี่ยครับจะตกต่ำยิ่งกว่านี้และจะทำให้เกิดภาวะของความเดือดร้อนเกิดขึ้นในหมู่ของเกษตรกรผู้ที่เป็นชาวสวนยางครับนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่หน่วยงานที่รับผิดชอบก็ควรจะบอกประชาชนด้วยครับว่าสาเหตุของยางพาราที่มันตกรวดเดียวสิบกว่าบาทนะครับเกิดจากสาเหตุอะไรเกิดจากการที่อเมริกานะครับ เข้ามาเก็บภาษีเพิ่มขึ้นในสินค้าส่งออกหรือไม่อย่างไรนะครับปกตินะครับการยางแห่งประเทศไทยนะครับก็จะออกมาให้ข่าวในช่วงที่ราคายางดีนะครับให้ประชาชนได้รับรู้ว่าเป็นผลงานของการยางแต่เวลาราคายางตกต่ำนะครับจะไม่มีข่าวจากการยางแห่งประเทศไทยที่จะแจ้งให้ประชาชนทราบนะครับว่าเหตุผลหรือว่า มีเหตุการณ์อย่างไรบ้างที่ทำให้ราคายางตกต่ำนะครับก็เลยกลายเป็นความวิตกกังวลของเกษตรกรชาวสวนยางนะครับซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของภาคใต้นะครับส่วนประเด็นที่สองของสภากาแฟวันนี้นะครับมีการพูดคุยกันเรื่องคาสิโนต่อครับเขาบอกว่านะครับเหตุการณ์ที่รัฐบาลต้องเลื่อนออกไปและเขาพูดกันมากครับวิพากษ์วิจารณ์กันมากเรื่องของเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยนะครับที่ออกมาพูดกลางสภาในการที่ต่อต้านไม่เอาอ่า Entertainment Complex นะครับซึ่งเป็น นโยบายของรัฐบาลนะครับเขามีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าขณะนี้เขาเข้าใจกันว่านะครับ เกิดรอยร้าวขึ้นในรัฐบาลผสมแล้วนะครับและอาจจะมีโอกาสบานปลายถึงขั้นที่จะมีการยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ครับนะครับเขาบอกว่าการที่นะครับเลขาธิการของพรรคภูมิใจไทยนะครับออกมาแถลงอย่างชัดเจนในเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ทำให้เห็นชัดนะครับถึงครับความไม่สมัครสมานสามัคคีกันของพรรคร่วมนะครับตรงนี้เขาบอกว่าเป็นรอยร้าวใหญ่ที่จะต้องติดตามนอกจากนั้นนะครับเรื่องคาสิโนครับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็มีกลุ่มประชาชนนะครับในภาคประชาสังคมนะครับก็ออกมาทวงถามถึงจุดยืนของสสมุสลิมนะครับและก็พรรคประชาชาตินะครับ
อืม
ซึ่งยังไม่มีความชัดเจนนะครับเขาบอกว่าเขาสงสัยว่าในเพจของพรรคประชาชาติที่มีการแถลงข่าวออกไปว่าจะต่อต้านคาสิโนอยู่ๆคำแถลงข่าวถูกลบไปนะครับเขาก็ขอให้มีความชัดเจนนะครับ
อืม
ในหมู่ของพรรคการเมืองนะครับที่มีคะแนนเสียงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับรวมทั้งสสที่นับถือศาสนาอิสลามในพรรคอื่นๆด้วยเขาต้องการความชัดเจนเพราะเขายังมองว่าเรื่องคาสิโนวันนี้มันแค่เลื่อนออกไปรัฐบาลยังไม่ได้ถอนนะครับเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสที่จะกลับมาใหม่นะครับเพราะนั้นครับเขาถึงขอความชัดเจนจากพรรคการเมืองบางพรรคนะครับและก็จากสส ที่นับถือศาสนาอิสลามทั้งหมดนะครับในสภาครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับนี่คือเรื่องของสภากาแฟครับ
ค่ะ เดี๋ยวติดตามกันต่อค่ะพี่ไชยยงค์วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ